ครูบาอาจารย์ผู้เป็นพระอรหันต์ทุกรูปเลยท่านจะมีความละเอียดของท่านโดยเฉพาะ ใครที่มีจิตหยาบๆไปอยู่ใกล้ๆท่านนี่ท่านจับได้หมดเลย ท่านแค่มองฉาดเดียวเท่านั้น ก็สามารถมองทะลุปรุโปร่งเห็นตับไตไส้พุงไปหมดแล้ว บางครั้งท่านก็มองเราออกยิ่งกว่าเรามองตัวเราเองเสียอีก ข้อวัตรประจำองค์ของท่านก็ละเอียดละออยิ่งนักเป็นแบบเป็นฉบับได้เลย พระอรหันต์บางรูปท่านอยู่กับการฝึกข้อวัตรอันละเอียดมาตั้งแต่ต้นจนเป็นนิสัย เวลาท่านกลายมาเป็นครูบาอาจารย์ท่านก็จะมีวิธีฝึกให้ลูกศิษย์ลูกหาของท่าน เข้าถึงความละเอียดเช่นนั้นไปด้วย แต่บางครั้งวิธีการสอนให้ลูกศิษย์เข้าถึงความละเอียดก็ไม่จำเป็นต้องพูดให้ฟังเสมอไป การทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัส ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ครูบาอาจารย์มักนำมาใช้ แล้วก็ได้ผลดีเสียด้วย โดยเฉพาะได้ผลกับลูกศิษย์ลูกหาที่มีความฝักใฝ่ใส่ใจสังเกตสังกาหูตาว่องไว ยกตัวอย่างเช่นหลวงพ่อเยื้อน ขันติพโล แห่งวัดเขาศาลาอตุระฐานะจาโร อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ หลวงพ่อเยื้อน ขันติพโล ท่านเป็นพระที่บวชกับองค์หลวงปู่ดูลย์อตุโล ซึ่งเป็นพระอรหันต์แห่งจังหวัดสุรินทร์ ท่านบวชได้แค่2 วัน อาศัยบารมีที่สั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาติ จึงทำให้หลวงพ่อเยื้อนนั้นท่านได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุดอย่างง่ายดาย เหตุฉะนี้ องค์หลวงปู่ดูลท่านจึงส่งหลวงพ่อเยื้อนให้มาเป็นลูกศิษย์ขององค์หลวงตามหาบัว พระอรหันต์แห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี เพื่อให้อยู่ศึกษาข้อวัดศึกษาเรื่องศีลเรื่องพระวินัยกับองค์หลวงตา องค์หลวงตามหาบัวท่านรู้ว่าหลวงพ่อเยื้อนบรรลุธรรมมาตั้งแต่อยู่กับหลวงปู่ดูลแล้ว ท่านจึงมักเรียกหลวงพ่อเยื้อนว่าธรรมสุรินทร์ หลวงพ่อเยื้อนเมื่อได้มาอยู่ศึกษาข้อวัดปฏิบัติกับองค์หลวงตามหาบัวนั้น ท่านก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจเต็มที่ที่จะศึกษา ท่านได้เห็นความละเอียดละออขององค์หลวงตามหาบัวอย่างประจักษ์ใจ เป็นความละเอียดที่ท่านไม่เคยเห็นจากใครมาก่อน โดยท่านได้ถ่ายทอดเรื่องราวแห่งความประทับใจนี้ให้ลูกศิษย์ลูกหาของท่านฟังว่า อาตมานี่โดนหลวงตาสอนไม่เหมือนใคร ส่วนมากท่านไม่บอกชื่อ ท่านอยากได้อะไรท่านเหลือบตาเอา ถ้าจิตไม่เป็นหนึ่งนะ มันเอาไม่ได้เลย และอาตมานี่เวลาหลวงตาสั่งก็ไม่เคยเถียงท่านแม้แต่คำเดียว ท่านพูดก็มีแต่ไปอย่างเดียว จนหลวงตาท่านเอ่ยปากถามว่าท่านเยื้อนทำไมกลัวผม ผมเป็นเสือเหรอ เราก็บอกถ้าผมไม่กลัวอาจารย์ ผมไม่อยู่กับอาจารย์หรอก อยู่กับอาจารย์ต้องเกรงใจต้องกลัว ต้องเคารพถึงจะได้ทำ แต่ถ้าเราอยู่ด้วยความไม่เคารพ ทำไหนเลยจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นหลวงตาสั่งอาตมานี่จะไม่มีคำตอบแม้แต่คำเดียว มีแต่ไปอย่างเดียว ช่วงนั้นงูวัดป่าบ้านตาดเยอะ เขาถือว่าอาตมาเป็นพระเขมร เขานึกว่าจับงูแล้วงูไม่กัด แต่มันไม่ใช่ พอหลวงตาบอกอาตมาว่าทำสุรินทร์งู อาตมาก็ไล่จับงูจนได้ งูอะไรไม่สนใจวันนั้นเจองูเห่า เอามาให้หลวงตาท่านว่าเฮ้ยมันงูเห่านี่ จับได้ยังไง ก็หลวงตาบอกงูก็ไล่จับเลย ไม่สนใจว่างูจะกัดไม่กัดไม่สนใจ เพราะอาจารย์สั่งแล้วต้องทำ วันนั้นก็เลยจับได้หลายอย่าง เขาก็นึกว่าอาตมาเป็นพระเขมร คงมีคาถาป้องกันงูกัด อาตมาพูดด้วยใจต่อหน้าโยมเลยนะ ไม่มีหรอกคาถา อาตมาทำเพื่อตอบสนองที่องค์หลวงตาท่านสั่ง อาตมามั่นใจว่าหลวงตาไม่ให้งูกัดอาตมาหรอก อาตมาก็เลยพูดตลกตลกว่าลาวสั่งเขมรลุย ลาวสั่งปุ๊บเขมรลุยทันทีเลย ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นลุยทันทีเลย ก็เลยเป็นพระลุยตั้งแต่นั้น ก็ลุยอะไรมาตลอดตั้งแต่นั้น อยู่ไหนก็ลุยตลอดเลย ไม่เคยแพ้ แพ้ไม่เป็น ถอยไม่เป็น เป็นพระถอยไม่เป็น เพราะฉะนั้นตอนอาตมาอยู่วัดป่าบ้านตาดนี่อาตมาจะไม่ค่อยนอนอยู่ในกุฏิ อาตมาจะกางกลดนอนใต้ต้นไม้ ทำไมถึงนอนอย่างนั้น เพราะหลวงปู่ดูลส่งอาตมามา องค์อื่นเข้ามาเองท่านก็นอนกุฏิได้ แต่นี่พระอรหันต์ส่งมาหาพระอรหันต์ จะให้อาตมาไปนอนอย่างนั้นได้ยังไง การอุปถากหลวงตานี่ก็ละเอียดมาก หลวงตาท่านเป็นพระละเอียด ท่านจะเปรยแค่นิดเดียว ถ้าคนคิดมากนะอาตมาว่าเป็นประสาทพอดี อาตมานี่หลวงตาจะให้ไปจับเส้นให้ เราก็แปลก จับครั้งหนึ่งครั้งสองก็ไม่คิดอะไร จับไปเรื่อย ต้องให้ท่านหลับจึงจะปล่อยมือได้ เราก็กินข้าวเหนียว เขมรกินข้าวเหนียวของลาวมันก็ง่วงสุดๆเลย แต่พระลาวไปนอนหมด เขมรไม่ได้นอน ต้องจับเส้นหลวงตาอยู่นั่นคนเดียว วิธีการสอนขององค์หลวงตาท่านสอนแต่ไม่บอกว่าสอน ให้จับเลย ก็ดูเวลาประมาณบ่ายครึ่ง หลวงตาก็มีเสียงกรน ครอกครอก เราก็ปล่อยมือ วันไหนครอกครอกแล้วหยุด เราก็ต้องจับต่อ ครอกครอกนานๆ เราก็ออก จนใส่ประตูยังคลอกๆอยู่นะ ลงบันไดมาก็ยังคลอกๆ เราก็ไปชงโกโก้ให้ท่าน ประมาณ 20 นาทีท่านก็ลุกตามเราไป ที่แท้ไม่ใช่อะไรหรอก เราชนะนิวรณ์แล้ว ความง่วงนอนเราหายแล้ว หลวงตาเลยทำท่าหลับ ที่แท้ท่านไม่หลับ เพราะอาตมาดูแล้วคล้ายกันทุกครั้งเลย นี่เป็นวิธีการสอนของอาจารย์ละเอียดมาก เราก็ต้องจับอยู่อย่างนั้นละ เพราะเป็นพระอุปถากก็ต้องดูแล หลวงตานี่ท่านเป็นพระที่ละเอียดสุดๆ อาตมาเป็นพระอุปถากมีหน้าที่เอาแก้วน้ำไปล้าง แล้วก็เทน้ำใส่แก้วนั้น แล้วเอามาวางไว้ให้ท่านฉัน ถ้าวางไว้ใหม่ไม่ถูกนะ หลวงตาก็ไม่ฉัน เราก็มาดูทำไมน้ำเต็มแก้ว วันนี้ก็เต็มแก้ว พรุ่งนี้ก็เต็มแก้วอีก อาตมาเลยว่าต้องผิดพลาดอะไรสักอย่างแน่นอน ปกติหลวงตาจะฉัน แต่ตอนนี้ไม่ฉัน ท่านก็ไม่ยอมบอกว่าผิดหรือถูกอย่างไร อาตมาก็เลยต้องหาทางออกให้ตัวเอง คือไปกินน้ำนมเยอะๆ เพื่อให้มันถ่ายท้อง ถ้าถ่ายท้องก็ไปบิณฑบาตไม่ได้ พอบิณฑบาตไม่ได้หลวงตาท่านก็จะให้คนอื่นไปทำกิจวัตรแทน ท่านก็จะสอนคนนั้น อาตมาก็แอบเป็นโจรแอบปีนไปดู มันเป็นยังไงกันแน่ ไปดูแก้วน้ำว่าท่านสอนคนนั้น สอนให้เขาวางแก้วยังไง จังหวะพอดีห้องของท่านเป็นไม้ มันมีลายไม้ อาตมาก็จำเอาไว้ จำตรงนี้ไว้ เพราะจิตท่านเป็นหนึ่ง หากเคลื่อนนิดเดียวท่านก็ไม่เอา ไม่เอาเลยนะ แล้วก็ไม่บอกว่าผิดด้วยนะ คือท่านไม่ฉันเลย โยมจะต้องทรมานมากเป็นผู้อุปถากแล้ว แต่อาจารย์ไม่ฉันเนี่ย ท่านก็ไม่บอกว่าผิดเสียด้วย วันนั้นอาตมาเลยไม่ไปบิณฑบาตเพื่อจะมาแอบดู เห็นท่านสอนพระฝรั่ง อาตมาก็เลยจับจุดได้ อาตมาก็เอาแก้วไปล้าง แล้วนำมาใส่น้ำวางไว้ที่เก่า นิดเดียวก็ไม่ได้นะ ต้องที่เก่า ครูจารลีท่านเล่นขีดปากกาไว้เลยนะ ครูจารลีผาแดง โดนหลวงตาท่านด่าเอา อาตมานี่ปากกาไม่มี เลยจำลายไม้ กาน้ำได้กระโถนได้ เรียบร้อยแล้วหลวงตาก็ฉัน ท่านละเอียดจริงๆ ถ้าจิตไม่เป็นหนึ่งนี่อย่าหวังเลยพลาดหมด จากคำบอกเล่าขององค์หลวงพ่อเยื้อนแสดงให้เห็นถึงความละเอียดขององค์หลวงตามหาบัวอย่างชัดเจน องค์ท่านได้นิสัยอันละเอียดละเอียดนี้มาจากพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น สมแล้วที่พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านชมเชยว่า ท่านมหาฉลาดทั้งภายนอกภายใน องค์หลวงพ่อเยื้อนเองก็เป็นลูกศิษย์ที่เอาใจใส่ในการทำข้อวัดถวายครูบาอาจารย์ดีมาก ประกอบด้วยสติปัญญา หูตาว่องไว ช่างสังเกตสังกา สามารถเอาความรู้จากสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านทำให้ดูได้ ท่านจึงเป็นครูบาอาจารย์ชั้นยอดในยุคปัจจุบัน ขอบคุณที่เสียสละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ และขอฝากให้กดติดตามช่องปู่ดอน station ช่องเล็กๆช่องนี้ให้ด้วย ถ้ายังไม่กดติดตามนะครับ ขอความสุขีมีชัยจงมีแด่ทุกท่านที่รับชมรับฟังนะ ลาไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ